มงคลที่ 19 งดเว้นจากบาป บาป คืออะไร สิ่งของที่เสีย เรามีชื่อเรียกต่างๆกันไป เช่น บ้านเสียเราเรียกบ้านชำรุด อาหารเสียเราเรียกอาหารบูด และอื่น คำจำพวกที่ว่า บูด ชำรุด แตกหักผุพัง เน่าขึ้นรา และอื่นๆ ถ้าพูดรวมๆ เราเรียกว่า เสีย หมายความว่า มันไม่ดี อาการเสียของจิตก็เหมือนกัน เราเรียกแยกได้หลายอย่าง เช่น จิตเศร้าหมองจิตเลวไหลใจร้ายใจดำใจขุ่นมัว และอื่นๆ แล้วแต่จะบอกอาการทางไหน คำว่า เศร้าหมอง เลวไหล ต่ำทรามร้ายกาจ เป็นคำบอกว่า จิตเสีย ซึ่งสิ่งที่ทำให้จิตเสียนี้ ทางพระพุทธศาสนาท่านใช้คำสั้นๆว่าบาปคำว่าบาปจึงหมายถึงสิ่งที่ทำให้จิตเสีย คือมีคุณภาพต่ำลงนั้นเอง ไม่ว่าจะเสียในแง่ไหน ก็เรียกว่าบาปทั้งสิ้น กำเนิดบาป การกำเนิดของบาป ในทัศนะของศาสนาอื่น เช่น คริสต์ อิสลาม ฮินดู ต่างกับของศาสนาพุทธอย่างมาก เช่น แนวคิดในศาสนาคริสต์ก็ดีอิสลามก็ดีสอนว่า บาปจะเกิดเมื่อผิดคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้าเช่น พระผู้เป็นเจ้าสั่งให้นึกถึง พระองค์อยู่เป็นประจำ ถ้าลืมนึกไปก็เป็นบาป หรือพระผู้เป็นเจ้าในศาสนาคริสต์สั่งไม่ให้เอ่ยนามพระองค์ โดยไม่จำเป็น ถ้าใครเอ่ยนามพระเจ้า พร่ำเพรื่อก็เป็นบาป ยิ่งไปกว่านั้น ตามความเชื่อของเขา บาปยังมีการตกทอดไปถึงลูกหลานได้อีกด้วย เช่น ในศาสนาคริสต์เขาถือว่าทุกคนเกิดมามีบาป เพราะอาดัมกับอีวา ซึ่งเขาถือว่าเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ขัดคำสั่งพระเจ้า แอบไปกินแอปเปิลในสวนเอเดน ถูกพระเจ้า ปรับโทษ เอาเป็นบาป ลูกหลานทั่วโลก จึงมีบาปติดต่อมาด้วย โดยในนี้ศาสนาคริสต์เชื่อว่า บาปตกทอดถึงกันได้โดยสายเลือด สำหรับพระพุทธศาสนานั้น เนื่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงฝึกสมาธิมาอย่างดีเยี่ยม ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน เป็นผลให้พระองค์ทรงเห็น และรู้จักธรรมชาติของกิเลส อันเป็นต้นเหตุแห่งบาปทั้งหลายได้อย่างถูกต้อง ตามความเป็นจริง และสามารถกำจัดกิเลสเหล่านั้นออกไปได้โดยสิ้นเชิง และเด็ดขาดพระองค์ได้ตรัสสรุปเรื่องการกำเนิดของบาปไว้อย่างชัดเจนว่า นตปินทุถิ ปาปนิหิตอกุพอปินทุพอ โตบาปย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้ไม่ทำบาป อดปินทุตนาวกฎนิคาหิต ปาปนิคาหิต อดปินทุตนา ส่งปินทุกิลิสปินทุสติ ใครทำบาป คนนั้นก็เศร้าหมองเอง อดปินทุตนา อกฎนิคาหิต ปาปนิคาหิต อดปินทุตนาววิสุชปินทุชติ ใครไม่ทำบาป คนนั้นก็บริสุทธิ์ พระพุทธวจนะนี้ เป็นเครื่องยืนยันการค้นพบของพระองค์ว่า บาปเป็นเรื่องเฉพาะตัว ไม่ใช่สิ่งติดต่อกันได้ ใครทำบาปคนนั้นก็ได้บาป ใครไม่ทำบาปก็รอดตัวไป พ่อทำบาปก็เรื่องของพ่อ ลูกทำบาปก็เรื่องของลูก คนละคนกัน เปรียบเหมือนพ่อกินข้าวพ่อก็อิ่มลูก ไม่ได้กินลูกก็หิว หรือลูกกินข้าวลูกก็อิ่ม พ่อไม่ได้กินพ่อก็หิว ไม่ใช่พ่อกินข้าวอยู่ที่บ้านลูกอยู่บนยอดเขาแล้วจะอิ่มไปด้วย เพราะเป็นเรื่องเฉพาะตัว ใครทำใครได้ ดังนั้น ตามความเห็นของพระพุทธศาสนา บาปจึงเกิดที่ตัวคนทำเอง คือเกิดที่ใจของคนทำ ใครไปทำชั่ว บาปก็กัดกร่อนใจของคนนั้น ให้เสียคุณภาพเศร้าหมองขุ่นมัวไป ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานไป ไม่เกี่ยวกับคนอื่น วิธีล้างบาป เมื่อทัศนะในเรื่องกำเนิดบาปต่างกันดังกล่าวจุลภาค วิธีล้างบาปในศาสนาที่มีพระเจ้า กับการแก้ไขพฤติกรรมในพระพุทธศาสนา จึงห่างกันราวฟ้ากับดิน ศาสนาที่เชื่อพระเจ้า เชื่อผู้สร้าง ผู้ศักดิ์สิทธิ์ สอนว่าพระเจ้าทรงไว้ ซึ่งสิทธิ์ขาดที่จะยกเลิกบาปให้ใครๆ ได้โดยการไถ่บาป ขออย่างเดียว ให้ผู้นั้นภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้า ก็แล้วกัน แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงรู้แจ้งโลกหาใครเสมอเหมือนมิได้ ตรัสสอนว่า สุทปินทุทิ อสุทปินทุทิ ปดปินทุจดปินทุตอนหิต ความบริสุทธิ์ หรือไม่บริสุทธิ์ เป็นเรื่องเฉพาะตัว นายอปินทุโย ปนปินทุโยนิคหิตวิโสดเย ใครจะไถ่บาป ทำให้คนอื่นบริสุทธิ์ไม่ได้ พระพุทธวจนะทั้งหมดนี้ปฏิเสธทัศนะที่ว่า บาปของคนหนึ่งจะตกทอด ไปยังอีกคนหนึ่งได้ และปฏิเสธลัทธิที่ว่า บาปที่คนหนึ่งทำแล้ว จะมีผู้หนึ่งผู้ใด มาไถ่ถอนให้ได้ ในพระพุทธศาสนา มีวิธีการแก้ไขบาปอกุศล ที่เคยพลาดพลั้งกระทำไป ได้อย่างมีเหตุผล ดังนี้ สมมุติว่าเรามีเกลืออยู่ช้อนหนึ่ง ใส่ลงไปในน้ำหนึ่งแก้ว เมื่อคนให้ละลาย แล้วลองชิมดู ผลเป็นอย่างไร ก็เค็ม ถ้าเอาน้ำแก้วนี้ ใส่ลงในถังน้ำ แล้วเติมน้ำให้เต็มชิมดูเป็นอย่างไร ก็แค่กร่อยๆ ถ้าเอาน้ำในถังนี้ ใส่ลงในแท้งน้ำฝนใบใหญ่ชิมดูเป็นอย่างไร ก็จืดสนิท เกลือหายไปไหน หรือเปล่า เปล่า ยังอยู่ครบถ้วนอามเดิม แล้วทำไมไม่เค็ม ก็เพราะน้ำในแทงมีปริมาณมาก มากจนสามารถเจือจางรสเค็มของเกลือ จนกระทั่งหมดฤทธิ์ เราจึงไม่รู้สึกถึงความเค็มภาษาพระท่านเรียก อัพโพหาริกหมายความว่า มีเหมือนไม่มี คือเกลือนั้นยังมีอยู่แต่ว่าหมดฤทธิ์เสียแล้ว ถือได้ว่าไม่มี เช่นกัน วิธีแก้บาปในพระพุทธศาสนาก็คือ การหยุดทำบาป แล้วตั้งใจทำความดีสั่งสม บุญให้มากเข้าไว้ ให้บุญกุศล นั้นมาทำให้ผลบาปทุเลาลงไปการทำบุญอุปมาเสมือนเติมน้ำ ทำบาปอุปมาเสมือนเติมเกลือ เมื่อเราทำบาป บาปนั้นก็ติดตัวเราไป ไม่มีใครไถ่บาปแทนได้ แต่เราจะต้องหมั่นสร้างบุญกุศลให้มาก เพื่อมาทำให้จางบาปมีฤทธิ์น้อยลงไป หรือให้หมดฤทธิ์ลงไปให้ได้ งดเว้นจากบาปหมายความว่าอย่างไร งดหมายถึง สิ่งใดที่เคยทำแล้วหยุดเสีย เลิกเสีย เว้น หมายถึง สิ่งใดที่ไม่เคยทำ ก็ไม่ยอมทำเลย งดเว้นจากบาป จึงหมายความว่า การกระทำใดก็อามทั้ง กายวาจาใจ ที่เป็นความชั่ว ความร้ายกาจ ทำให้ใจเศร้าหมอง ถ้าเราเคยทำอยู่ ก็จะงดเสีย ที่ยังไม่เคยทำ ก็จะเว้นไม่ยอม ทำโดยเด็ดขาด สิ่งที่ทำแล้วเป็นบาป คืออกุศลกรรมบท 10 ได้แก่ 1. ฆ่าสัตว์ เช่น ฆ่าคน ยิงนกตกปลา รวมถึงทรมานสัตว์ 2. ลักทรัพย์ เช่น ลักขโมย ปล้นฉ้อโกง หลอกลวง คอร์รัปชัน 3. ประพฤติผิดในกาม เช่น เป็นชู้ ฉุดคร่า อนาจาร 4. พูดเท็จ เช่น พูดโกหก พูดเสริมความ ทำหลักฐานเท็จ 5. พูดส่อเสียด เช่น พูดยุยงให้เขาแตกกัน ใส่ร้ายป้ายสี 6. พูดคำหยาบ เช่น ด่าประชดแช่งชักหักกระดูก ว่ากระทบ 7. พูดเพ้อเจ้อ เช่น พูดพล่าม พูดเหลวไหล พูดอวด 8. คิดโลภมาก เช่น อยากได้ในทางทุจริต เพ่งเล็งทรัพย์คนอื่น 9. คิดพยาบาท เช่น คิดอาฆาต คิดแก้แค้น คิดปองร้าย 10. มีความเห็นผิด เช่น เห็นว่าบุญบาปไม่มี เห็นว่าพ่อแม่ไม่มีพระคุณ เห็นว่าตายแล้วสูญ เห็นว่ากฎแห่งกรรมไม่มี วิธีงดเว้นจากบาปให้สำเร็จ คนเราประกอบขึ้นด้วยกายและใจ โดยใจจะเป็นผู้คอยควบคุมกาย ให้ทำหรือไม่ให้ทำสิ่งต่างๆ ตามที่ใจต้องการ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสว่าทุกอย่างมีใจเป็นใหญ่ สำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าใครมีใจชั่วเสียแล้ว การพูดการกระทำของเขาก็ย่อมชั่วอามไปด้วย เพราะการพูดชั่วทำชั่วนั้น ความทุกข์ก็ย่อมอามสนองเขา เหมือนวงล้อเกวียนที่หมุนเวียน อามบทขยี้รอยเท้าโคที่ลากมันไป แต่ถ้ามีใจบริสุทธิ์ การพูด การกระทำก็ย่อมบริสุทธิ์อามไปด้วย เพราะการพูด การกระทำที่บริสุทธิ์ดีงามนั้น ความสุขก็ย่อมอำสนองเขาเหมือนเงาที่ไม่พรากไปจากร่างฉะนั้น ดังนั้น ผู้ที่ปรารถนา หาความสุขความก้าวหน้าทั้งหลาย จึงต้องฝึกใจตนเอง ให้งดเว้นบาป ซึ่งทำได้โดย ต้องฝึกให้ใจมีหิริโอตตัปปะเสียก่อน หิริโอตตัปปะ คืออะไร หิริ คือความละอายบาป ถึงไม่มีใครรู้ แต่นึกแล้วกินแหนงแคลงใจ ไม่สบายใจเป็นความรู้สึกรังเกียจ ไม่อยากทำบาป เห็นบาปเป็นของสกปรก จะทำให้ใจของเราเศร้าหมอง จึงไม่ยอมทำบาป โอตตัปปะ คือความเกรงกลัวผลของบาป เป็นความรู้สึกกลัวกลัวว่า เมื่อทำไปแล้ว บาปจะส่งผลเป็นความทุกข์ทรมานแก่เรา จึงไม่ยอมทำบาป สมมุติว่า เราเห็นเหล็กชิ้นหนึ่ง เปื้อนอุจจาระอยู่ เราไม่อยากจับต้องรังเกียจว่าอุจจาระจะมาเปื้อนมือ เรา ความรู้สึกนี้เปรียบได้กับหิริ คือความละอายต่อบาป สมมุติว่าเราเห็นเหล็กท่อนหนึ่งเผาไฟอยู่จนร้อนแดง เรามีความรู้สึกกลัว ไม่กล้าจับต้อง เพราะเกรงว่าความร้อนจะลวกเผาไม่มือเรา ความรู้สึกนี้เปรียบได้กับโอตตัปปะ คือความเกรงกลัวต่อผลของบาป สัตบุรุษ ผู้สงบระงับ ประกอบด้วยหิริโอตตัปปะ ตั้งมั่นอยู่ในธรรมขาว ท่านเรียกว่า ผู้มีธรรมของเทวดาในโลก เหตุที่ทำให้เกิดหิริ 1 คำนึงถึงความเป็นคน หรือชาติตระกูล เรานี่มีบุญอุตสาห์ได้เกิดเป็นคนแล้ว ทำไม จึงจะมาฆ่าสัตว์ทำไมต้องมาขโมยเขากินนั่นมันเรื่องของสัตว์เดรัจฉานทำไมต้องมาแย่งผัวแย่งเมียเขาไม่ใช่หมูหมากาไก่ในฤดูผสมพันธุ์นี่เรานี่มันชาติคนเป็นมนุษย์สูงกว่าสัตว์ทั้งหลายอยู่แล้วพอคำนึงถึงชาติตระกูลหิริก็เกิดขึ้น 2. คำนึงถึงอายุโทเอ๋ยเราก็แก่ป่านนี้แล้วจะมานั่งเกี้ยวเด็กสาวๆคราวลูกคราวหลานอยู่ได้อย่างไรโทเอ๋ยเราก็แก่ป่านนี้แล้วจะมาขโมยของเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานได้อย่างไรพอคำนึงถึงวัยหิริก็เกิดขึ้น 3. คำนึงถึงความดีที่เคยทำเราก็เคยมีความองอาจกล้าหาญทำความดีมาก็มากแล้วทำไมจะต้องมาทำความชั่วเสียตอนนี้ล่ะไม่เอาละไม่ยอมทำความชั่วและพอคำนึงถึงความดีเก่าก่อนหิริก็เกิดขึ้น 4. คำนึงถึงความเป็นพหูสูตดูสิเราก็มีความรู้ขนาดนี้แล้วรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำรู้สารพัดจะรู้แล้วจะมาทำความชั่วได้อย่างไรพอคำนึงถึงความเป็นพหูสูตหิริก็เกิดขึ้น 5. คำนึงถึงพระศาสดาเราเองก็ลูกพระพุทธเจ้าพระองค์สู้ทนเหนื่อยยากตรัสรู้ธรรมแล้วทรงสั่งสอนอบรมพวกเราต่อต่อกันมาเราจะละเลยคำสอนของพระองค์ไปทำชั่วได้อย่างไรพอคำนึงถึงพระศาสดาหิริก็เกิดขึ้น 6. คำนึงถึงครูอาจารย์สถานศึกษาเราก็ศิษย์มีครูเหมือนกันครูอาจารย์สู้อบรมสั่งสอนมาชื่อเสียงสถาบันของเราก็โด่งดังเป็นที่ยกย่องสรรเสริญแล้วเราจะมาทำชั่วได้อย่างไรพอคำนึงถึงครูอาจารย์สำนักเรียนหิริก็เกิดขึ้นเหตุที่ทำให้เกิดโอตตัปปะ 1. กลัวคนอื่นตีหนี้ถ้าเราขืนไปขโมยของเขาเข้าคนอื่นรู้คงเอาไปพูดกันทั่วชื่อเสียงที่เราอุตส่าห์สร้างมาอย่างดีคงพังพินาศหมดคราวนี้เองเมื่อกลัวว่าคนอื่นเขาจะตีเอาโอตตัปปะก็เกิดขึ้นจึงไม่ยอมทำบาป 2. กลัวการลงโทษอย่าดีกว่าขืนไปฆ่าเขาเข้าบาปกรรมอำทันตำรวจจับได้มีหวังติดคุกตลอดชีวิตแน่เมื่อกลัวว่าบาปจะส่งผลให้ถูกลงโทษโอตตัปปะก็เกิดขึ้นจึงไม่ยอมทำบาป 3. กลัวการเกิดในทุกขติไม่เอาละขืนไปขโมยของเขาอีกหน่อยต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายไม่ทำดีกว่าเมื่อกลัวว่าจะต้องไปเกิดในทุกขติโอตตัปปะก็เกิดขึ้นจึงไม่ยอมทำบาปข้อเตือนใจการทำชั่วเหมือนการเดินตามกระแสน้ำเดินไปได้ง่ายทุกคนพร้อมที่จะกระทำสิ่งต่างๆไปตามกระแสกิเลสอยู่แล้วถ้าไม่ควบคุมให้ดียามตกเป็นทาสของกิเลสกระทำสิ่งต่างๆตามอำนาจของความอยากก็จะประสบทุกข์ในบั้นปลายการทำดีเหมือนการเดินทวนกระแสน้ำเดินลำบากต้องใช้ความอดทนใช้ความมานะพยายามต้องระมัดระวังไม่ให้ลื่นล้มการทำความดีเป็นการทวนกระแสกิเลสในตัวไม่ทำสิ่งต่างๆตามอำเภอใจ คำนึงถึงความถูกความดี เป็นที่ตั้ง ไม่ยอมเป็นทาสของความอยาก เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ต้องใช้ความสุขุมรอบคอบ ใช้ความมานะ พยายามสูง แต่จะประสบสุขในบั้นปลาย การทำกลางๆ เหมือนยืนอยู่เฉยๆ กลางกระแสน้ำ ไม่ช้าก็ถูกกระแสน้ำพัดพาไปได้ คนที่คิดว่าฉันอยู่ของฉันอย่างนี้ ก็ดีแล้ว ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใคร แต่ความดี ฉันก็ไม่สนใจที่จะทำเข้าทำนองบุญ ก็ไม่ทำกรรมก็ไม่สร้าง วัดก็ไม่เข้า เหล้าก็ไม่กิน เขาย่อมจะมีโอกาสเผลอไปทำความชั่วได้ในไม่ช้า เพราะใจของคนเราพร้อมที่จะไหลเลื่อนลงไปในที่ต่ำตามอำนาจกิเลสอยู่แล้ว ผู้ที่คิดอย่างนี้จึงเป็นคนประมาทอย่างยิ่ง ดังนั้นเราชาวพุทธทั้งหลาย นอกจากจะต้องพยายามงดเว้นบาป เพื่อป้องกันใจของเราไม่ให้ไหลเลื่อนไปทางต่ำแล้ว จะต้องหมั่นยกใจของเราให้สูงอยู่เสมอด้วยการขวนขวายสร้างสมบุญกุศลอยู่เป็นนิจ คือการทำทาน รักษาศีลเจริญภาวนา เป็นต้น อานิสงส์การงดเว้นบาป 1. ทำให้เป็นคนไม่มีเวร ไม่มีภัย 2. ทำให้เกิดมหากุศลอามมา 3. ทำให้โรคภัยให้เจ็บไม่เบียดเบียน 4. ทำให้เป็นผู้ไม่ประมาท 5. ทำให้เกิดศรัทธาในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น 6. ทำให้จิตใจผ่องใส พร้อมที่จะรองรับคุณธรรมขั้นสูงต่อไป บัณฑิตเห็นภัยในนรกทั้งหลายแล้ว พึงงดเว้นบาปทั้งหลายเสีย พึงสมาทานอริยธรรมแล้วงดเว้น เมื่อความบากบั่นมีอยู่ชนไม่พึงเบียดเบียนสัตว์ และรู้อยู่ไม่พึงพูดมุสา ไม่พึงหยิบฉวยของที่เขาไม่ให้ พึงเป็นผู้ยินดีด้วยภรรยาของตน พึงงดภรรยาของคนอื่น และไม่พึงดื่มเมรัยสุรานยังจิตให้หลง